และนี่ก็คือ สาม เมนูหลักประจำหน้าช่องประจำหน้าคลิปคืนนี้นะครับเมนูแรกนะวิสเซลโกเบเมนูที่ สอง การทำประตูเยอะอิเวสพบกับคอกาและเมนู signature เมนูสุดท้ายครับ เอช เจ เค เฮลซิงกิครับค่ำคืนวันนี้การันตี สอง ตุงมีให้เห็นอย่างแน่นอนนะส่วนพี่ๆท่านไหนแล้วกันครับ อยากเข้ามา enjoy กัน อยากมีนะครับบรรยากาศและความรู้สึก moment ดีๆ แบบพี่นัทสุพรรณแบบนี้นะครับที่นี่ที่เดียวแล้วกัน เดี๋ยวผลงานมาให้รับชมกันอีกสักรอบแล้วกันแพ็กเกจสาม สี่ อัลบั้มแบบนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มครับตั้งแต่ช่วงบ่าย แล้วผมเนี่ยดูแลพี่ๆยันตีสี่ตีห้าทุกวันไม่ต้องห่วงนะครับเข้ามาไม่มีเหงานะครับแล้วก็เรารวมเหล่าสายนักลงทุนที่มีประสบการณ์นะครับกว่า สิบ ปีอยู่ดูแลพี่ๆในภัตตาคารนะครับอยากเข้ามา enjoy กันแค่เปิดใจอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดู ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่พูดก็แค่ออกก็ได้ แค่นั้นเอง แต่ผมเชื่อว่าพี่ๆก้าวขาเข้ามาแล้วเนี่ยจะไม่มีใครที่จะก้าวขาออกไป เพราะว่าผมจะทำให้พี่ๆเนี่ยรู้สึกประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วกัน ยังไงก็ปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับ แอท โอ เอช เอ็ม แปดเจ็ดแปด ครับ ส่วนค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดี มีความสุขครับกับการเชียร์ฟุตบอลครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ